มารับชมเรื่องราวความรักนะครับระหว่างอามินกับแอนนี่กันดีกว่านะครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยพวกเขานะครับเพิ่งมารักกันหรือเปล่านะครับหลังจากที่ทางด้านของอามินนั้นได้ครอบครองพลังไททันนะครับเหมือนกับว่าได้ความทรงจำของเบลทูธมาหรือว่าทั้งสองคนนี้จริงๆแล้วนะครับมีความรู้สึกดีๆต่อกันมาช้านานแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับของการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan กันบ้างดีกว่านะครับถึงแม้ว่าการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นั้นจะเน้นนะครับเรื่องการเอาชีวิตรอดนะครับการต่อสู้กับคนนอกกำแพงแต่มันก็มักจะมีการสอดแทรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับมาอย่างยาวนานแล้วอย่างเช่นมิกาสะนั้นที่เคยแอบชอบนะครับทางด้านของเอเรนอย่างเงี้ยครับหรือว่าหลายตัวละครในเรื่องนั้นก็มักจะมีการสารภาพนะครับความรักกันอยู่นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นั่นแหละก็คือการกินการจุดๆๆแล้วก็การนอนนะครับไปเติมเอาเองนะการไอ้จุดๆนั้นคืออะไรจึงทำให้นะครับเรื่องนี้มันก็เลยมีเสน่ห์นะครับในการที่แบบว่าเราต้องมาลุ้นว่าตัวละครตัวนู้นจะชอบตัวนี้ตัวนั้นบ้างหรือเปล่าแต่ประเด็นวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นความรักนะครับของทางด้านอามินกับทางด้านแอนนี่ซึ่งจาก Attack on Titan ตอนล่าสุดนะครับที่เราเห็นว่าทางด้านของอามินนั้นไปแอบพูดคุยอยู่นะจ๊ะนะครับกับทางด้านของแอนนี่นะครับมันก็น่าจะเป็นการบ่งบอกได้อย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่าอามินนั้นนะครับก็น่าจะแอบหลงรักนะครับในตัวของแอนนี่อยู่เราเลยจะมาพูดถึงประเด็นความรักนะครับของแอนนี่กับอามินกันซึ่งหากใครนั้นไม่อยากโดน spoil เลยนะครับสำหรับเนื้อหาต่อไปนี้นะครับก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเพราะเราจะพูดจัดเต็มเลยว่าทางด้านของแอนนี่กับอามินนั้นทั้งสองคนนะครับเนี่ยมันมีการหลงรักกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับและอะไรนะครับเป็นสื่อใยที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นนะครับสามารถมารักกันได้ซึ่งผมต้องขอย้ำเตือนอีกทีนะครับว่าคลิปวันนี้นั้นนะครับจะมีการ spoil เนื้อหานะครับของ Attack on Titan ของทางด้านแอนนี่ด้วยปิดซะนะถ้าไม่อยากโดน spoil นะครับอันนี้เตือนแล้วและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเรานะครับไปรับชมเรื่องราวความรักนะครับของเต้าอ้วน2คนนี้ดีกว่าแหมผู้สนารักเลยโอเคไปรับชมกันสำหรับใครที่ติดตาม Attack on Titan ในซีซั่นที่ 4 ในตอนที่ 12 นี้จะเห็นว่าทางด้านของอามินนั้นก็แอบมาพูดคุยนะครับกับทางด้านของแอนนี่เสมอเลยซึ่งอันนี้นะครับก็อย่างที่ผมพูดไปในตอนต้นคลิปแหละครับว่ามันเป็นเครื่องบ่งบอกว่าทางด้านของอามินนั้นนะครับก็แอบหลงรักนะครับในตัวของแอนนี่อยู่แต่ว่าพวกเราก็สงสัยเลยครับว่าแล้วไอ้จุดเริ่มต้นความรักของอามินเนี่ยที่มอบให้กับแอนนี่นั้นมันมาจากตรงไหนหรอหรือเป็นเพราะเขานะครับได้กินทางด้านของเบลทูธไปจึงแบบว่าครอบครองความทรงจำของเบลทูธจนทำให้นะครับก็ถูกความคิดของเบลทูธนั้นทำการครอบงำตนเองแล้วก็ปั่นหัวตนเองนะครับจนตนเองนั้นก็เลยชอบนะครับทางด้านของแอนนี่ถามว่าส่วนนี้มีส่วนไหมผมเชื่อว่ามันมีส่วนนะครับแต่ว่าไม่ได้มีส่วน 100% เลยที่ทำให้อามินนั้นแอบหลงรักนะครับในตัวของแอนนี่เพราะจริงๆแล้วนะครับหากใครนะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับเรื่องราวระหว่างอามินกับแอนนี่นั้นดูเหมือนว่าจริงๆแล้วอามินนะครับก็มีความรู้สึกดีๆนะครับอยู่ทางด้านกับแอนนี่อยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นอามินก็ยังไม่ได้รู้สึกตัวเองนะครับหรือว่ารู้ว่าตัวเองนั้นชอบแอนนี่หรือจะเป็นทางด้านฝั่งของแอนนี่เองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรานะครับก็แทบไม่รู้หรอกว่าเธอนั้นแอบชอบทางด้านของอามินหรือเปล่านะครับในช่วงแรกๆแต่อาจจะเป็นความรู้สึกเดียวกันนะครับกับทางด้านอามินด้วยเช่นกัน เนื่องจากว่านะครับอย่างตอนที่ว่าแอนนี่นั้นเป็นไททันเพศหญิงทำการไล่ล่าในตัวของเอเรนและได้มาเจอนะครับกับทางด้านของอามินระหว่างทางในตอนนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักเลยนะครับทางด้านของแอนนี่นั้นควรที่จะฆ่าของทางด้านอามินแบบสุดๆเลยเป็นเพราะว่าอามินนั้นเคยพบเจอนะครับกับทางด้านของแอนนี่มาก่อนแล้วอีกทั้งนะครับยังอยู่หน่วย104ด้วยกันด้วยนะครับโอกาสสูงเลยแหละครับที่ทางด้านของอามินนั้นจะรู้สึกคุ้นหน้านะครับของไททันเพศหญิงนะครับแล้วก็จะเป็นการสืบเบาะแสมาว่าไททันเพศหญิงนั้นอาจจะเป็นทางด้านของแอนนี่ก็เป็นไปได้ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องนะครับก็มีการเปิดเผยเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องราวตรงนี้นะครับเพราะว่าอามินนั้นก็เคยถามทางด้านของแอนนี่แหละครับว่าทำไมการแอนนี่ในตอนนั้นนะครับถึงไม่ทำการฆ่าทางด้านของอามินไปล่ะและแอนนี่นะครับก็เลยตอบกลับมาเลยแหละครับว่าเธอนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเธอในตอนนั้นถึงตัดสินใจที่จะไม่ทำการฆ่าทางด้านของอามินซะนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยเช่นกันแหละครับว่าทางด้านของแอนนี่ในตอนนั้นก็น่าจะมีความรู้สึกดีๆนะครับกับทางด้านของอามินแต่ก็ไม่รู้สึกตัวตัวเองนะครับเช่นกับอามินเลยแหละครับซึ่งความรักของสองคนนี้มันก็เริ่มก่อกำเนิดขึ้นมานะครับโดยทางด้านของอามินนั้นนะครับเริ่มที่จะรู้ตัวว่าตนเองนั้นเนี่ยก็คือชอบทางด้านของแอนนี่ก็คงจะเป็นเพราะเขานะครับได้รับความทรงจำของทางด้านของเบลทูธมาซึ่งคงจะได้เห็นมุมต่างๆของแอนนี่นะครับมันยิ่งตอกย้ำความทรงจำหรือว่าความรู้สึกของเขาเลยครับว่าแอนนี่นั้นนะครับน่าจะเป็นคนที่เขานั้นแอบหลงรักพอเหตุการณ์หลังจากนั้นไปนะครับหลังจากที่แอนนี่ของเรานั้นนะครับได้ทำการใช้ผนึกอำพันธ์ในการปกคลุมตัวเองเอาไว้นะครับหลังที่ทำการต่อสู้กับไททันจู่โจมของเอเรนและเธอนั้นนะครับก็คืออยู่ในผนึกอำพันธ์หลังจากนั้นนะครับทางด้านของอามินของเราก็มักจะเล่าเรื่องราวต่างๆเลยนะครับให้กับแอนนี่ได้ฟังเลยแหละครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างเหตุการณ์ในนู้นอันนี้บ้างนะครับจึงทำให้ความรักของทั้งสองคนก็เริ่มก่อกำเนิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าแอนนี่นั้นที่อยู่ในผนึกอำพันธ์นะครับเธอสามารถได้ยินนะเวลาเสียงใครพูดมา จึงทำให้เธอนะครับก็รู้ความรู้สึกนะครับของทางด้านอามินโดยตลอดเลยว่าอามินนั้นมีความรู้สึกอย่างไรบ้างมีการเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับจึงทำให้แอนนี่นั้นเมื่อแบบว่าได้ยินเรื่องราวของอามินมันก็เหมือนกับว่าได้ยินเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะครับที่ตนเองนั้นก็คือเคยรักอยู่ภายในจิตใจนั่นแหละจึงทำให้หลังจากนั้นนะครับความรักของทั้งสองคนก็ก่อกำเนิดขึ้นมาและเนื้อหาต่อจากนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาที่มัน spoil แบบหนักๆเลยนะครับถึงแม้ว่าเรานั้นจะทำการพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ามี spoil แต่ก็เตือนนะครับว่าจะเป็นการ spoil เป็นเพราะว่านะครับหลังจากนี้ไปนะครับหลังจากที่ทางด้านของอามินนั้นทราบแหละครับว่าเอเลนนั้นนะครับที่ทำการระเบิดพลังไททันพสุธามาเนี่ยและทำการปลดนะครับเกราะของเหล่าบรรดาไททันทั้งหมู่มวลจึงทำให้นะครับทางด้านของอามินของเรานะครับก็รู้ได้ทันทีแหละครับว่าทางด้านของแอนนี่นั้นก็ทำการหลุดออกมานะครับจากผนึกอำพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและรีบวิ่งไปเลยนะครับในการที่จะไปหาทางด้านของแอนนี่มันเป็นการตอบได้อย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่าทางด้านของอามินนั้นเป็นห่วงนะครับทางด้านของแอนนี่มากที่สุดเลยส่วนทางด้านของแอนนี่นะครับหลังจากที่หลุดมาได้แล้วนะครับแล้วก็มีการทำภารกิจต่างๆมากมายเลยนะครับเพื่อทำการยับยั้งทางด้านของเอเรนจะเห็นว่าทางด้านของแอนนี่นั้นนะครับก็มักจะเป็นห่วงทางด้านของอามินเสมอเลยทุกภารกิจนะครับในการทำหลังจากนี้นะครับแอนนี่ก็มักจะถามว่าอามินเป็นอย่างไรบ้างอามินนั้นปลอดภัยหรือเปล่านะครับมันก็เลยเป็นคำตอบได้ชัดเจนแล้วแหละครับว่า ตอนนี้นะครับได้มีการวางคู่กันทางด้านของแอนนี่กับอามินนั้นคงจะลงเอยกันแน่นอน อยู่ที่ว่าทั้งสองคนนี้นะครับจะสามารถรอดชีวิตกลับมาได้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องไปรอรับชมดูแหละครับว่าอนาคตนะครับของ Attack on Titan นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับและเรื่องราวความรักของพวกเขานี้ก็คงจะก่อกำเนิดขึ้นมาแน่นอนนะครับในช่วง2ตอนสุดท้ายก็คงจะมีช็อตหรือมีซีนอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พวกเรานั้นนะครับรู้สึกดีกับ2ตัวละครตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าความรักของ2คนนี้นั้นมันมีมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าทั้ง2คนนั้นนะครับยังไม่ค่อยรู้ใจตนเองนะครับว่าตนเองนั้นรู้สึกยังไงกันแน่กับอีกฝั่งหนึ่งมันเลยเกิดเหตุการณ์ต่างๆ มากมายนะครับอย่างที่พวกเราได้เห็นอย่างทุกวันนี้เลยซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวความรักนะครับที่ก่อกำเนิดขึ้นของ2คนนี้เนาะซึ่งใครนะครับอยากจะรับชมเกี่ยวกับการพูดคุยนะครับเรื่องราวความรักนะครับของคู่ไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะจริงๆอย่างที่ผมพูดไปแหละว่าการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นั้นนะครับมันไม่ใช่การ์ตูนที่แปลว่าเน้นการต่อสู้อย่างเดียว ยังมีเรื่องราวความฮาความสนุกแล้วก็ความรักนะครับที่ปะปนกันมาจนทำให้การ์ตูนเรื่องนี้นั้นนะครับมันกลมกล่อมแบบสุดๆเลยแหละครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นก็เชียร์หลายตัวละครในเรื่องนะให้คู่กันนะครับแล้วก็ให้รอดพ้นนะครับจากความตายด้วยนะครับว่าตายเก่งเหลือเกินสำหรับเรื่องนี้ และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะฮะสามารถรับชมผมได้2ช่องทางเลย จะเป็นช่องทางไหนก็ได้นะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ